สวัสดีครับ วันนี้ก็มาติดตั้งจอ Android ให้กับ Nissan Teana L33 ตัวท็อปนะครับ แอม Bose จากโรงงานนะครับ ตัวท็อปของเขาตัวนี้จะเป็นลำโพง 8 ตัว แอม Bose Navigator กล้องรอบคัน ปัญหาของตัว L33 ตัวท็อปตัวนี้ แอม Bose ตัวนี้นะครับ คือภาคขยายของแอมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจอ Android แล้วใช้ชุดสายไฟที่ไม่ตรงรุ่นนะครับ หรือว่าที่ไม่ใช่ของเขานะครับ จะทำให้คุมระดับเสียงไม่ได้ ปัญหาที่เราได้แก้กันบ่อยนะครับ คุมระดับเสียงไม่ได้ก็คือ บางทีเปิดเบอร์ 1 เบอร์ 2 ก็ดังลั่นนะครับ แล้วก็มีเสียงซ่าเสียงจีออกที่ลำโพง เราก็ทำการใช้ชุดตรงรุ่นของเขานะครับ แก้ปัญหาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ของเดิมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วติดตั้งเสร็จเดี๋ยวจะมาให้ดูการใช้งานกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น 10 นิ้วนะครับ แรม 4 ROM 64 Apple CarPlay Android Auto QLED นะครับ ลองเพิ่มเสียงลดเสียงดูนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เสียงเพราะเลยนะครับ เบสกลางแหลมมาครบ เพราะว่าหายห่วงกับแอม Bose อยู่แล้วนะครับ แล้วก็คุมระดับเสียงได้ดี ไม่มีเสียงซ่าเสียงจี่ เสียงน้อยออกจากลำโพง เลื่อนแท็กที่พวงมาลัยนะครับ ทุกปุ่มที่พวงมาลัยใช้งานได้ครบเหมือนเดิมนะครับ ลองเข้าเกียร์ถอยหลังเพื่อดูกล้องรอบคันนะครับ เซ็นเซอร์รอบคันทำงานปกติ เส้นโค้งตามองศาพวงมาลัยนะครับ ใช้ได้ หรือของเดิมที่วิทยุจะมีปุ่มคาเมล่าตัวนี้จะเป็น pop-up ลอยขึ้นมาให้นะครับ ก็สามารถกดที่จอดูได้เหมือนกัน เหมือนเดิมเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องซ้ายนะครับ หรือกด Enter ที่ปุ่มพวงมาลัยก็สามารถเปิดกล้องได้เหมือนกันนะครับ กล้องหน้านะครับ กล้องซ้ายนะครับ ในขณะที่เปิดกล้องอยู่สามารถใช้งานปุ่มพวงมาลัยได้ เช่นเลื่อนแท็ก เพิ่มเสียง เดินหน้าถอยหลัง วอลลุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้นะครับ คร่าวๆการใช้งานของตัวรถก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องจอเนี่ยดูกันที่คลิปอื่นได้เลยนะครับ